อีกครั้ง ความหวังที่พังทลาย เสียแล้วเสียไป ไม่เคยเสียดายหรอกนะ ปาดน้ำตาขอลาจากความผิดหวัง นั่งน้ำตาพังคิดถึงความหลังที่เคยเชยชม
ครับ
มาว่าที่คุณแม่ขาซิงเกิลใหม่
ค่ะ
สวัสดีค
เลยสวัสดีค่ะ
่ะ
ฮักปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ฮักปรง
ซิงเกิลใหม่ฮักปลงค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ธัญญาได้มาร้องหมอลำแบบเต็มตัว
เออ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบมีหมอลำแจมในเพลงบ้าง หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้า
จ้ะ
นี่ก็จะเป็นแนวจังหวะสนุกสนุกแล้วก็เป็นหมอลำแบบม่วนๆเลย แล้วก็เนื้อหาเพลงจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราแบบปลงใช่ปลงกับความรักที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ move on เออ
แล้วก็
เออ
จะเป็น feel แบบสนุกสนาน
กลับมาเต้นในรอบแบบหลายเดือนหลายปีเลย
อืม หลายปี
โอ้ ถ้าแบบนับจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปตายโลดประมาณปีหกหนึ่ง
โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็กลับมาเต้นแล้วก็กลับมาแบบทำเพลงเร็วในรอบหกปี
ปี เออจริงๆมันเป็นแนวแบบว่าเซิงๆ
เรียกว่าต้อง
ถนัด
หมอลำด้วยเป็นการลองของเราครั้งแรกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ คือหนูอะแม่เป็นหมอลำอยู่แล้ว แล้วเราก็
อ่า
คือร้องหมอลำได้ แต่ว่าไม่มีความมั่นใจว่าแบบเออเราจะร้องเหมือนหรือเปล่า
เออ
แต่พอหลังๆมาเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องหมอลำเยอะ
ฮะ
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีสักซิงเกิลที่ทำเป็นหมอลำบ้าง
อืมเตรียมงานนานไหมคะกับซิงเกิลนี้
เออ
เอ่อน่าจะประมาณตั้งแต่เดือนตุลาค่ะไม่ว่าจะเป็นหาเพลง
อืม
แก้เพลง แก้ดนตรี แล้วก็มาตอนท้ายก็คือแบบแก้ เอ็ม วี ใช่หลายสิ่งมาก
เออ จริงๆเพลงเพลงนี้คือเปิดมาเหมือนธัญญาหลอกคนฟังก่อนด้วยด้วยความแบบช้าๆซึ้งๆเศร้าๆก่อน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเปิดมาแบบเป็นเพลงช้า
เออ
คนก็จะแบบงงว่า เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เพลงเศร้าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบพอเข้าท่อนเพลงเร็วปุ๊บก็คือม่วนเลย
เออ
อ
เออื
เราคาดหวังกับเพลงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน
ม
จริงๆ หลังๆ มาหนูทำเพลงเนี่ย หนูคิดแค่ว่าเราทำให้เต็มที่ในในทุกๆเพลงค่ะ แล้วก็ผลออกมายังไงก็ไม่เป็นไร ใช่แต่แต่ถามว่าคาดหวังไหมก็อยากให้อยากให้แบบเอ่อพี่ๆหมอลำหรือว่าคณะต่างๆ
อืม
ได้แบบเอาไปเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หูร้องตาม
เออ
คือเราก็ยินดีถ้าเขา
กันได้ว่างั้นเถอะ
ใช่
เราก็ยินดีถ้าเขาจะเอาไปเล่นใช่ไหม
เล่นได้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบมีค่าลิขสิทธิ์ใดๆ คือสามารถแบบว่าเล่นได้เลย
อ๋อ ได้เลยวันนี้ปล่อย
ใช่
อยากเออ
วันแรกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ปล่อย เอ็ม วี วันแรก
ปล่อย เอ็ม วี วันแรกค่ะ เมื่อประมาณ สิบโมงเช้า
อย่างเอ็ม
อืม
ได้ไปเช็ค feedback
วีก็คือเดินทางไปที่นู่นเลยไปถ่ายทำที่อุดรธานีเลย
ถ่ายทำที่อุดรธานีคือด้วยความที่พอเป็นเพลงหมอลำปุ๊บหนูก็เลยแบบเหมือนอยากอิงสถานที่ที่แบบคนกำลังแบบท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยว
แล้วก็พอดีที่ตรงนั้นเราได้ไปไหว้แล้วเรารู้สึกว่าเออยังไม่ได้มีศิลปินคนไหนไปไปไป
ฮะ
ไปท
ทำเพลงอยู่ตรงนั้นไปถ่ายทำตรงนั้น
เออ
แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอาสถานที่ตรงนี้เป็นเป็นการเล่าเรื่องดีกว่าว่าแบบเออเราเคยไปกับผู้ชายคนนี้แล้วแล้วก็แบบมาอกหักตรงนี้วันนี้กลับมาแบบคนเดียวด้วยความแข็งแกร่งใช่
ฮะ เออ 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 story ในเรื่องไม่ไม่ไม่ใช่ชีวิตจริงเราใช่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> เออ
พอ พอค่ะพอไปที่วัดตรงนั้นมีขอพรหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จ้ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็
เรื่องมาอยู่ตรงนี้แหละ
ที่เขาต้องการนี่แหละ
เออใครรักเขาจะขอหวย
เขาต้องหวยจุดธูปหน่อยอะไรหน่อย
มีแล้วมีแล้ว เร็วยังไง
เออ
เออ
เล่าสักนิดนึง
บ้างไหมคะย่า
ก็ก็ก็ขอพรเกี่ยวกับเพลงเลยค่ะก็บอกท่านว่าเราจะมาถ่ายทำที่นี่นะขอให้เพลงนี้แบบปังๆแล้วก็ให้คนได้แบบรู้จักสถานที่เยอะขึ้นเป็นการเปิดเมืองจริงๆตรงนั้นน่ะเป็นเป็นเมืองเก่าค่ะเป็นเมืองเก่าที่เพิ่งขุดขุดพบขุดพบเจอใช่
เออ อืม เออ เออเออ อ๋อมันมีความความรู้สึกอะไรพิเศษไหม
บอกท่านไว้
ที่วัดป่าหนอง
ย่ากับกับที่นี่
ตอนทำอ่า
ตอนที่เราเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ก็คือเราเป็นคนแบบศรัทธาเรื่องปู่กับย่าพญานาคอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยที่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับปู่ย่าพญานาคด้วยค่ะก็ก็เลยเอาเอาตรงนี้
อ๋อ
อืมตรงนี้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุดรธานี
อืมบอก
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวที่ข้ามมาใช่
ด้วย
บอกท่าน
แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็คือราบรื่นใช่ไหมย่าเพราะเราขอปู่ขอย่าไปแล้ว
ราบรื่นมากค่ะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
เออ
อะไรนะคะ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่เราสัมผัสได้ไหม
ปาฏิหาริย์
เอ่อยังยังไม่มีค่ะแต่ว่าคือตอนนั้นเนาะคือหนูก็ด้วยความที่แบบเราเรามีน้องด้วยแล้วก็แพ้ทุกวันเลยช่วงนั้นแต่พอวันที่ไปถ่าย
อ่า อืม
เอ็ม วี อะก็คือสบายมากไม่แพ้เลย
อืม ตอนถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเห็นบอกว่าย่าก็คือท้องแค่สองเดือนเองตอนนั้นตอนแรกตัดสินใจว่าจะถือเคสไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ ใช่ก็ตอนนั้นท้องสองเดือนเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากอยากทำอะไรให้มันแบบปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไหวอยู่ก็เลยตัดสินใจถ่ายเลย
เออ เออ แล้วตอนแล้วตอนตอนหลังทำไมถึงยอมยอมบอกคะย่าว่าเออหนูหนู
แสดง
ครบ
ท้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ครบสามเดือนแล้วค่ะเป็นการถือเคล็ดที่แบบว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางอีสานหรือว่าคนไทยทั่วไปบางคนก็ถือเหมือนกันก็คือ
เออ อ่า เออ
รอให้น้องแบบแข็งแรงก่อน
เออ
ใช่
แสดงว่าเพลงนี้มันมาก่อนใช่ไหมมา
มาก่อน
มาก่อน
ก่อน
ตอนเต้นเพลงนี้คือสองเดือนนะ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ plan เอ็ม วี ก็ออกแล้วแล้วก็มารู้ว่ามีน้อง
ต้องปรับเยอะไหมพี่ย่าตอน
เออ
เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับค่ะไม่ได้ปรับก็คือไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยก็คือรู้แล้วว่ามีน้องก็ก็บอก
ถ่ายอะไรเงี้ย ค่ะ
choreograph ว่าให้ safe ลงในเรื่องของการกระโดดอะไร
เออ
เออ
เงี้ยใช่
แต่ส้นสูงเราก็ยังใส่นะ
เออ ใช
<laughs> อัน่นี้คนก็บอกมาอยู่ว่าเออให้หยุดใส่ส้นสูงวันนี้เดี๋ยวขอวันนี้วันเดียวค่ะ <laughs> แต่
อ๋อ
<laughs> ขอสวยก่อน
ใช่แต่ว่าเวลาขึ้นคอนเสิร์ตหลังๆมาก็คือเปลี่ยนรองเท้าแล้วเพราะว่าพอขึ้นปุ๊บแล้วคนก็บอกว่าน้องย่าเปลี่ยนรองเท้าหนูก็โอเคไปเปลี่ยนรองเท้าให้ตามใจแฟนคลับแล้วก็เพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ เออ เออ แต่ว่าในเพลง